อะไรมาให้สักอย่างที่วัดน้อมประชาสรรค์วังน้อยอยุธยาครับ วัดน้อมประชาสรรค์อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผ่านไปผ่านมาแวะได้เลยเส้นมิตรภาพที่จะวิ่งขึ้นสระบุรีอยู่ตรงข้ามเชียงกงวังน้อยเข้ามาขอพรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ผ่านมาค่ำคืนก็แวะเข้ามาได้เพราะปู่เนี่ยขอกลางคืนก็ดีนะครับสวัสดีพี่นุวัดน้อมครับโอ้โห นี่พี่นุวัดน้อม ตัวจริงเลยนี่นะครับ <laughs> คิดถึงอาจารย์ครับปู่ว่างกันไปกราบมาเลยจ้านะครับ อาจารย์อธิษฐานจิตอยู่เขาเอาอะไรมาไม่รู้ให้อาจารย์อธิษฐานจิต สวัสดีครับโอ๊ตสวัสดีครับ สวัสดีแพรพลอยครับสวัสดีครับ ปักตะกร้าเลยไหมแอดมิน เข้าไปได้ ได้เลย
ไปมวยไป
เข้าไปถ่ายได้เลย
ดู
ถ่ายไว้
ดูทุกปี คนขโมยอ่ะ ยืมรถไปบอกแม่ให้มายืมไปซื้อยาให้ป่ะ มอไซค์ มอไซค์ชิน
รูปหล่อจิ้มในตะกร้าได้เลยครับ
แล้วก็เอาไปขโมยเหล็กทางหลวงตำรวจจับไปแล้ว เมื่อคืนนี้ จะเอาไหม ไอ้เด็กที่หาย เฮ้ยเดี๋ยวเก่งนะ ไอ้คนขโมยเก่งอ่ะ เออ เชื่อเล็กเนี่ย
ผมไม่ได้เอาของมาของอยู่ที่บ้านผมมีมาแค่ตัวอย่างตัวอย่างก็มายืมเขาเหมือนกัน
ขโมยจัง
จานวัตถุมงคลมาขอเองทุกชิ้นทุกอย่างนะครับผมไม่ได้ขอให้นะ มาขอเองนะครับ รูปหล่อมีผ้าด้วยเหรอพี่ อันนี้จิ้มในตะกร้านะครับอยู่ในตะกร้านะ อันนี้ของผมอยู่ในตะกร้า อ่านะครับ ขอบคุณพี่นุนะขอบคุณแพรพลอยครับขอจอเข้าใจด้วยนะ อันนี้เขาเอาวัตถุมงคลมาให้พระอาจารย์อธิษฐานให้นะครับอธิษฐานให้ อันนี้พี่เขาเอาวัตถุมงคลมาให้พระอาจารย์ เสกนะครับเจ้าแม่ทับทิม ตลาดจีนซากงิ้วนะครับ ให้พระอาจารย์เมตตาอธิษฐานจิตให้นะครับ อันนี้อยู่ในตะกร้าครับจิ้มในตะกร้าได้เลยนะครับ เหมือนไหมเหมือนไหม เหมือนไหม ย่ามที่วัดมีครับมี อันนี้จิ้มในตะกร้าได้เลยครับ จิ้มในตะกร้าได้เลยครับ รูปหล่ออยู่ในตะกร้า สวัสดีมงคลทองเนียมนะครับ อันนี้เหมือนเขาบูชาไปมั้งแล้วไม่ให้พระอาจารย์เสก สองคนนี้นะครับ สวัสดีครับตาสวัสดีครับ อันนั้นแท้อยู่แล้วครับ จากหม้อหนึ่งออกไปก็แท้ แต่ ถ้าความเป็นจริงแล้วอ่ะมันไม่มี มันจะมีแค่นี้ ผ้าปู่น้องน่าจะใส่ให้ตอนเลี่ยมหรือเปล่า พี่ไปซื้อแบบเลี่ยมมาใช่ไหม อ่าถ้าซื้อแบบเลี่ยมเขาอาจจะใส่เสริมให้ แต่ถ้าพี่เอาซีลเดิมๆอ่ะมันจะมีแค่นี้ ถ้าซีลเดิมๆมันจะมีแค่นี้พี่ อ่าเนี่ยแบบนี้เลย นะครับ มันจะมีแบบนี้เลยมันไม่ได้มีหลายอย่าง สั่งในตะกร้าได้เลยนะครับ พอปักตะกร้าปุ๊บคนลงเลย โย่ ปักตะกร้าคนลง ขอบคุณครับต้าขอบคุณครับ พอปักตะกร้าปุ๊บคนดูล่วง เดี๋ยวตะกร้าออกก่อนแป๊บนึง ขอบคุณแม่พลอยนะ แม่พลอยเขาจะมือหงิกแล้ว ขอบคุณครับ ไม่รู้ อะไรเนี่ย คนตื่นทำเหรอ สี่พัน สี่พันมีสององค์ สี่พันมีสององค์ สี่พันบาทมีสององค์ รับถ้ารับทักมาได้เลย เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วผมไปตอบ หาไม่ได้แล้วนะสามนิ้วเริ่มหายากแล้วนะออกต่างชาติไปเยอะแล้วนะ นี่ครับย่าม พันสองครับย่าม พี่ปริญญา สี่พัน ทักแชทมานะพี่นะ ถ้าจะเอานะ แล้วพี่ก็ต้องเดินกลับไปอีกใช่ไหม ทำไมเองไม่ถามเมื่อกี้ว่าต้า ฮะ <laughs> ต้าทำไมเองเพิ่งถาม ตู้วัด ย่าม น้ำมันจันเพน ย่าม สติกเกอร์ อันนี้ แล้วก็อันนี้ เออ โอเคนะ จะมีใครถามอีกไหมเนี่ย บล็อกก่อนได้ไหม เดี๋ยวให้มาปลดบล็อกทีหลัง ดูสมาธินะ เวลาท่านเข้าสมาธินิ่งเงียบมาก พระอาจารย์น่ะนิ่ง แต่แอดมินน่ะมือสั่นแล้วไม่ไหว เขาน่าจะทำออกออกนอกนะพี่ พี่สมชายเขาน่าจะทำออกนอกนะไม่ได้ทำในไทยหรือเปล่า เป็นเจ้าแม่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่า พี่ พี่ จองได้ที่ไหน ครับ จองได้ที่ไหน อ๋อเขายังไม่ได้เปิดครับ เขายังไม่ได้เปิดจอง คนในไลฟ์เขาถาม เขายังไม่ได้เปิดจองลองพิมพ์หาดูครับ เจ้าแม่ทับทิมตลาดจีนซากแง้ว เรียบร้อย พระอะไร
เขาจะมาขอไปตามแต่เขาบอกว่า ประชุมกับกรรมการก่อนแล้วตอนนี้ล็อกเจนี่อยู่ เสียตลาด
เจ้าแม่ทับทิม
ที่ที่ตลาดช่าง ที่ชลบุรี
อ๋อเจ้าแม่ทับทิมชลบุรี
สิบสองปีก็จะทำได้ครั้งหนึ่ง วันนี้กลุ่มลูกศิษย์เขาก็เลยจัดสร้างเพื่อ เอาไว้แจกตอนงานฉลองศาล ไม่ได้ใช้งบ ลูกศิษย์เขาออกไป
ชลบุรี
เป็นเนื้อเนี้ยที่เขาจะวางจำหน่ายที่ศาล แค่แค่ห้าร้อยองค์
แค่ห้าร้อยองค์
องค์ไม่ไม่ได้ฝังทับทิมเอาไว้ให้เขาแจกฟรี
ศาลเจ้าแม่ทับทิมชลบุรี
เพื่อนกับบีก็เลยติดต่อเลย
อ๋อ
ก่อนหน้าก็มี ปลูกเสกทีรอบหนึ่ง ไปที่
อืม
แค่แค่หลวงปู่กับพระอาจารย์สองสององค์
แค่สององค์อืม ให้เสกแค่สององค์ด้วย ใครอยู่ชลบุรีศาลเจ้าแม่ทับทิมนี่ที่ปลุกเสกวันนี้นะครับศาลเจ้าแม่ทับทิมตลาดจีนซากแง้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง วัตถุมงคลที่พระอาจารย์เสกไว้นะครับ โอเค ขอโทษทีครับขอโทษครับ สาธุ
ใช่
เจ้าแม่
สู้นะ เป็นเนื้อผง
อันนี้แม่มาคุมการสักนะครับ <laughs> แม่มานั่งคุมการสักของจันหนุ่มอยู่นะครับ
อยู่ตรง เป็นที่
<laughs> ล็อกไว้ก่อนนะแม่ <laughs> เนี้ยหนีอีกเลย ท่านเมตตาเสมอใช่สาธุครับสาธุครับ ผมขอโทษด้วยนะพี่ภูมิมาขอโทษด้วยนะพี่นะ ขออภัยด้วยครับ
จะทำตั๋วพระ ทำตั๋วพระตั้ง ยังไม่ได้ตั้งเลย
พอดีเพื่อนเขาอยากมาคราวนี้วันเนี้ยเขาวันแต่งงานเขาก็เลยฝากผมเช่าไว้บอกว่า จะให้พระอาจารย์เจอ
มีเลยหมดไปนาน
ของพี่ศักดิ์ ถึงว่าเห็นบีบอกอยู่ว่าเพื่อนจะมาเอาของมาสิ
แต่งงานพอดีผมก็ ไปรับเจ้าสาวแล้วก็รีบมา
นี่เข้าหาพระอาจารย์เหรอ อ๋อมาดูเฉยๆ
คิดว่า
<laughs> รอคิวว่างเข้าได้เลยนะถ้าจะทำอะไรเข้าพอเสร็จแล้วเข้าได้เลย เราขอยกของเลยครับ เจอหน้าเจอมืออะไรก็ได้ ขอท่าน อืมขอดูนะ
จะเป็นฝั่งพลอย
อ๋อเป็นผงธูปแบบนี้
ใช่เป็นผงธูป
อ่า
ด้านหลังฝั่ง
ทางฝั่งพลอยนี่จะมีห้าร้อยองค์ให้บูชาอ่าที่ศาลเจ้า
ฝั่งพลอยมีห้าร้อยองค์ครับ ใช่ครับน่าจะประมาณช่วงมกรา
น่าจะประมาณช่วงมกราใครอยู่ก็ กลับตอนไหนแอดมินหิวข้าวโถแอดมินเวรกรรม แอดมินหิวข้าว <laughs> หิวอีกแล้วเหรอแอดมิน ฮะ
หิวอะไรยังไม่ได้กินข้าวเลย
หิวอีกแล้วเหรอ
เมื่อเช้าได้กินอะไร ไก่ข้าวเหนียว
เออ
อยากกินไก่ไปสามไม้
เออยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
อืมข้าวยังไม่ได้กินเลย
โอเคโอเค
กลางวันก็ยังไม่กิน
แอดมินหิวอีกแล้วเพื่อนๆจะพากลับบ้านแล้ว เอาปักตะกร้าให้รอบสุดท้ายนะใครจะกดก็กด ขายได้มั่งปะวะเนี่ย ขายไม่ได้เลย อะไรนะครับเนี่ย ท่องไว้ต้องผอมต้องผอม พี่นุบอก โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผม เนี่ย อันนี้สั่งในตะกร้าได้นะเวลาไม่ได้ไลฟ์ก็ไปดูใต้โปรแล้วก็ไปสั่งในตะกร้าได้ โอเค จะลงไลฟ์แล้วนะครับขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจทุกท่านทุกคนครับ เฮงๆรวยๆปังๆดังๆทุกท่านทุกคน เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณแม่พลอยขอบคุณแม่นุนะขอบคุณหลายๆท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณครับ